หลังจากที่ Hyundai นะครับได้ตัดสินใจมาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ โดยได้เตรียมมาเข้ามาเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ในไทยนะครับทำให้เราอาจจะได้เห็น Hyundai Ioniq นะครับ 5 นะครับเข้ามาทำตลาดในไทยและอาจจะได้จับต้องได้ง่ายมากขึ้นนะครับ Hyundai Ioniq 5 นะครับเป็นประเภทรถยนต์ SUV crossover นะครับที่ใช้แพลตฟอร์มแบบ Electronic Global Modular Platform นะครับเพื่อเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% โดยเฉพาะเลยครับ โดยคู่แข่งของ Hyundai Ioniq 5 นะครับ ก็จะอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับ Toyota bZ4X นะครับ แล้วก็ Subaru Soleta นะครับ Nissan Ariya นะครับ มาดูที่ด้านมิติตัวถังกันบ้างนะครับ ความยาวนะครับ 4,635 มิลลิเมตรนะครับ กว้างนะครับ 1,890 มิลลิเมตรนะครับ สูงนะครับ 1,605 มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตรนะครับ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับขนาด 527 นะครับลิตรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดพับเบาะนะครับก็จะได้มาที่ 1,587 ลิตรนะครับ คู่แข่งที่พิกัดใกล้เคียงนะครับก็อยู่ใกล้ๆเคียงกับ CRV แล้วก็ Mazda CX-5 นะครับ มาดูที่ด้านขุมพลังกันบ้างนะครับ Hyundai Ioniq 5 นะครับ มีขุมพลังนะครับ และก็ความจุแบตเตอรี่ให้เลือกนะครับ 3 รูปแบบนะครับ ดังนี้เลยนะครับ Standard Range Single Motor นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ 1 ตัวนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 170 นะครับ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ อัตราเร่งนะครับ0ถึง100นะครับ อยู่ที่ 8.5 วินาทีนะครับ ขนาดความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 58 กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดที่ 383 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP นะครับ รุ่น Long Range Single Motor นะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวเหมือนกันครับ แต่แรงม้านะครับอยู่ที่ 217 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แล้วก็อัตราเร่งนะครับ0ถึง100 อยู่ที่ 7.4 วินาทีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับความจุอยู่ที่ 72.6 กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดนะครับก็จะอยู่ที่ 480 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP เช่นเดียวกันครับ แล้วก็มารุ่นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น Long Range Dual Motor นะครับ จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับกำลังแรงม้านะครับก็จะอยู่ที่ 305 แรงม้าเลยนะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ 605 นิวตันเมตรนะครับ เป็นการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อัตราเร่ง0ถึง100นะครับก็จะอยู่ที่ 5.2 วินาทีนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็จะมีความจุที่ 726 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งได้ที่ระยะทางครับอยู่ที่ 459 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ความเร็วสูงสุด Top Speed นะครับก็จะอยู่ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มาดูที่การชาร์จไฟแบตเตอรี่บ้างนะครับ รุ่น Standard Range นะแบตเตอรี่นะครับก็อยู่ที่ 58 กิโลวัตต์นะครับ ก็สามารถรองรับที่ AC แล้วก็ DC Fast Charge นะครับ แล้วก็มีกระแสตรงแบบ Ultra Fast Charging นะครับ ก็จะอยู่ที่ 350 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาเพียงแค่ 18 นาทีเท่านั้นเลยนะครับ ก็จะเร็วมากๆเลยนะครับ มาดูที่รุ่น Long Range นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีความจุอยู่ครับที่ 72.6 กิโลวัตต์นะครับ สามารถรองรับได้เช่นกันนะครับ AC DC นะครับ แล้วก็ Ultra Fast Charging นะครับ มาดูที่สีนะครับ ที่ประเทศอังกฤษนะครับ ก็มีเปิดตัวไปด้วยกัน 9 สีนะครับ ก็จะมีสีสวยๆมากมายครับ ทั้งสีน้ำตาล สีเขียว สีดำ สีเทาฟ้านะครับ สีเบจด้านนะครับ สีเทาด้าน สีขาว สีเทา แล้วก็เทาเงินนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ คิดว่า Hyundai Ioniq 5 นะครับ จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้งานนะครับ แล้วก็คิดว่าราคาเนี่ยจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วหากช่อง REI StuDiO นะมีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ก็จะนำข้อมูลมาเล่าให้ทุกท่านได้รับทราบกันครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารแวดวงไอทีในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ